วัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับวันนี้เรามาเรียนในเรื่องของแท่งเทียนกันดีกว่านะครับก็เรียกว่าเป็นการแชร์ข้อมูลแท่งเทียนให้นะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าตัวผมเองไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของแท่งเทียนมากนักนะครับเพราะว่าผมมองว่าการดู pattern แท่งเทียนเนี่ยสำหรับผมเนาะมันไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าแค่เราใช้พวกเส้น EMA RSI MACD มันช่วยได้มากแล้วนะครับแต่สำหรับบางคนที่อยากรู้เรื่องนี้แล้วกันนะครับก็ผมจะแชร์ในความรู้เท่าที่ผมพอมีแล้วกันนะครับเพราะว่าคือใครที่สนใจแท่งเทียนอาจจะเคยรู้จัก pattern เนาะมันมี pattern แท่งเทียนมากมายนะครับผมเป็นหนึ่งคนที่ทัศนคติของผมคือผมไม่ค่อยเชื่อในมุมนั้นมากนักนะครับคือผมเชื่อแค่บางอย่างแต่ว่าผมไม่ได้เชื่อว่ากราฟทุกกราฟแบบมันมี pattern ของมันนะครับคือถ้าเกิดมันมี pattern แบบว่าเราจะต้องเทรดได้ 100% ถูกไหมผมมองว่าการที่มันมี pattern เนี่ยมันเป็นแค่จุดหนึ่งส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่อาจจะเป็นสัญญาณให้เรารู้ตัวคร่าวๆแต่มันไม่ใช่ความแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยผมเลยมองว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์มากนักที่เราจะต้องมาจำ pattern ทั้งหมดแล้วเทรดตาม pattern เพราะว่าต่อให้เทรดตาม pattern มันก็มีโอกาสเสียอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าการไปดูอย่างอื่นประกอบกันหลายๆ indicator ยังจะดีสักกว่าการมานั่งดูแค่ pattern แท่งเทียนนะครับแต่ยังไงก็ตามเดี๋ยววันนี้มาอธิบายให้ฟังนะครับว่าแท่งเทียนคืออะไรยังไงแล้วสามารถเอาไปใช้ในการประยุกต์ในการเทรดได้ยังไงนะครับโอเคเริ่มต้นกันดีกว่านะครับเริ่มต้นแบบนี้นะครับว่าจริงๆเนี่ยในมุมของแท่งเทียนนะครับมันจะมีอยู่2สีใช่ไหมทุกคนก็จะเห็นกันอยู่ว่ามันมีแท่งสีเขียวแบบนี้นะครับผมขอเอาแบบนี้แล้วกันนะวาดเป็นอย่างนี้นะครับสีเขียวนะครับแล้วก็มีแท่งสีแดงแยกกันไว้ก่อนซ้ายขวานะครับ โอเคแท่งเขียวแท่งแดงแบบนี้นะครับสีเขียวนะครับเวลาที่มันมีอย่างนี้มันจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกมันจะมีตรงนี้ครับ ใช่ไหม เรียกว่าไส้นะครับผมจะเรียกมันว่าไส้เทียนเนาะนี่ไส้เทียนนะครับใช่ไหมมันจะมีอย่างนี้เสมอแหละนะครับมันจะมีแบบว่าโผล่มานะครับโผล่มาตรงนี้มันคือไส้เทียนเนาะเวลาที่เราจะตีความหรืออธิบายนะครับว่าไอ้แท่งนี้มันคืออะไรนะครับเราต้องดูอย่างนี้นะครับจุดแรกที่มันเกิดขึ้นของแท่งสีเขียวนะครับคือจุดตรงนี้ จุดตรงนี้นะครับเราเรียกว่าราคาเปิดนะครับหรือภาษาอังกฤษก็คือ open นะครับ open ราคาเปิด นะครับแล้วถามว่ามันปิดที่ไหนอ่ะก็ปิดที่นี่ครับปิดที่ตรงเนื้อเทียนเนาะส่วนนี้เราเรียกว่าเนื้อนะครับเนื้อเทียน นะครับราคาปิดก็อยู่ตรงนี้ หรือเราเรียกว่า close นะครับนี่คือลักษณะเนาะนี่คือราคาปิดของเขานะครับก็พอราคาปิดอยู่ตรงนี้อ้าวแล้วคนก็จะถามต่อว่าอ้าวแล้วไอ้ข้างบนที่เป็นไส้เทียนตรงนี้ล่ะนะครับนี่เราเรียกว่าไส้เทียนนะครับ ข้างล่างก็จะมีนะครับไส้เทียนเนาะไส้เทียนนะครับมันคืออะไรอ่ะมันก็คือราคาตรงนี้นะครับ ราคาสูงสุด นะครับหรือเราเรียกว่า high ราคาต่ำสุด เราเรียกว่า low นะครับถูกไหมเพราะฉะนั้นเราตีความอย่างนี้ว่าไงนะครับราคาเปิดที่ตรงนี้นะครับขอเปลี่ยนสีนิดนึงจะได้เห็นชัดราคาเปิดที่ตรงนี้นะครับเปิดที่เส้นนี้นะครับเปิดปุ๊บแล้วไงต่อแล้วมันก็มีโอกาสที่จะลงมาข้างล่างนะครับลงไปทำจุด low มีโอกาสที่มันจะวิ่งขึ้นไปจนถึงจุด high แล้วสุดท้ายมันวนกลับมาปิดที่ close ตรงนี้นะครับมันเลยเป็นแท่งนี้นะครับนี่คือความหมายของแท่งเทียนสีเขียวเพราะอะไรเพราะเปิดต่ำกว่าปิดนะครับเพราะฉะนั้นคำนิยามของแท่งเขียวก็คือว่าเปิด นะครับน้อยกว่าปิด เพราะปิดสูงกว่าไงนะครับหรือเราจะเขียนว่าปิดสูงกว่าเปิดก็ได้นะ บางคนอาจจะเข้าใจง่ายกว่าปิดสูงกว่าเปิดก็คือราคาแพงขึ้นนะครับพูดง่ายๆนะครับสีแดงเหมือนกันครับสีแดงไม่ได้แตกต่างกันเลยไม่ได้มีความต่างอะไรกันเลยนะครับแต่ว่าที่ต่างกันก็คือนะครับจุดที่มันเปิดกับปิดนั่นแหละนะครับแปลว่าเปิดอยู่ตรงนี้ Open นะครับแล้วปิดมาปิดตรงนี้ไงเพราะว่ามันปิดต่ำกว่านะครับมันเลยเป็นสีแดงเพราะว่าราคามันปรับตัวลดลงอันนี้มันราคาปรับตัวสูงขึ้นนะครับราคา High อยู่ที่เดิมไหมใช่ High ยังอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็ Low ก็ยังอยู่ข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าราคาปิดนะครับ ต่ำกว่าเปิดอันนี้คือความแตกต่างของ2แท่งเทียนนะครับบางคนบอกว่าเอาแล้วมันไม่มีแบบอื่นเลยเหรอ มีครับนอกเหนือจากแบบนี้มันมีอีกแบบหนึ่งก็คือแบบนี้ แบบที่มันมักจะเป็นสีผมไม่แน่ใจว่ามันแล้วแต่เจ้าเนาะว่าเจ้าไหนใช้สีไหนนะครับแต่มันจะมีอีกอันหนึ่งที่เราเป็นลักษณะนี้ครับ เคยเห็นใช่ไหม กางเขนครับ นะครับเป็นกางเขนคือจริงๆคือราคาเปิดราคาปิดมันอยู่แค่นี้แหละนะครับมันวิ่งอยู่ที่เดิมอาจจะเท่าเดิมเลยก็ได้นะมี2ลักษณะนะครับสมมุติว่าตรงเนี้ย มันน้อยมากสมมุติว่าขึ้นไปจาก2ไปเป็น 2.1 นะครับหรือตรงนี้มันอยู่ที่2เท่าเดิมเลยคือเปิดและปิดเท่ากันนะครับเปิดเท่ากับปิดนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ซึ่งมันมีชื่อเรียกเฉพาะเรียกว่าโดจินะครับก็อันนี้แหละควรจำนิดนึงว่ามันมีโดจิตัวนี้คือควรจำ pattern นี้นะครับก็เป็นลักษณะนี้ก็ได้นะครับก็คือเปิดกับปิดเนี่ยอยู่ด้วยราคาใกล้เคียงกันมากๆหรือมันเท่ากันแต่มันยังมี high นะครับ มี low เหมือนเดิมถูกไหม ไม่ได้ต่างจากเดิมนะครับมี high มี low เหมือนเดิมแต่แค่เนื้อเทียนเนี่ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ที่เดียวกันนะครับนี่คือลักษณะของตัวกราฟแท่งเทียนเนาะว่าแท่งเทียนในลักษณะเป็นแบบนี้นะครับทีนี้มันจะมีในเรื่องของ pattern กันอยู่นะครับซึ่งผมบอกแล้วว่าจริงๆผมไม่ได้เน้นมากนักในเรื่องของ pattern นะครับแต่มันก็จะมี pattern ที่จริงๆบางทีเราควรรู้ไว้นิดหนึ่งนะครับเมื่อไหร่ที่มันเป็นลักษณะแบบนี้ครับเมื่อไหร่ที่ถ้ามันวิ่งเป็นเขียวเขียวเขียวอะไรแบบนี้มาเราจะเห็นได้ว่ามันก็ดูเขียวแบบว่า ขึ้นสูงมาตลอดถูกไหมคือมันเขียวอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันดีต่อใจนะครับเพราะว่ามันโผล่เขียวๆมาให้เรายิ้มได้ว่าเอ้ยกราฟมันจะเป็นอย่างนี้แล้วเมื่อไหร่ก็ตามแท่งถัดไปเนี่ยมันเป็นสีแดงและอยู่ต่ำกว่าเขียวเยอะๆแบบนี้นะครับโอกาสที่มันจะปรับตัวลดลงมันจะสูงมากนะครับอันนี้คือบอกไว้เนาะโอกาสแบบนี้เกิดขึ้นได้นะครับซึ่ง pattern แบบนี้อาจจะเอาไว้ดูได้เพราะว่ามันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการที่คนพยายามไล่ซื้อราคานะครับไล่ซื้อแปลว่ามันต้องเกิดแท่งเขียวเพราะคนอยากได้ในทุกราคาจะยอมซื้อแพงทุกอย่างพอขึ้นไปปุ๊บมันมีคนไม่เห็นด้วยนะครับสัญลักษณ์นี้แท่งนี้คือคนไม่เห็นด้วยนะครับพอคนไม่เห็นด้วยหมายความว่าเอ้ยแล้วทำไมต้องไปซื้อแพงเหมือนคนอื่นเขาอะกดราคาลงมาซื้อให้ถูกดีกว่านั่นคือนิยามเนาะว่าทำไมมันถึงเกิดเป็นภาพนี้ขึ้นมานะครับก็อันนี้ให้ระวังเพราะว่ามีโอกาสนะครับเรียกว่ามีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวในทิศทางขาลงแทนนั่นคือว่าเปลี่ยนจากขึ้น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 อยู่มาลงแทนนะครับก็อันนี้ระมัดระวังเนาะอันถัดไปนะครับในลักษณะที่เป็นเรียกว่าเป็นลักษณะที่จริงๆคล้ายๆกันนะครับแต่อาจจะเป็นแบบนี้มีแดงนะครับมีเขียวนะครับแล้วมันมีแดงอีกอันนึงนะครับคือพอมันมีแดงอีกอันนึงมันแปลว่าเอ้ยคนเริ่มไม่มั่นใจใช่ป่ะถ้ามันสลับแบบนี้บ่อยๆนะครับแล้วมีการปรับตัวกดลงมาอย่างเงี้ยมีโอกาสมากเหมือนกันที่จะลดลงเนื่องจากคนไม่เห็นด้วยนะครับภาพเดียวกันคือคนไม่เห็นด้วยนะครับอีกอันนึงนะครับอีกอันนึงที่ดูน่าสนใจนะครับก็คือในเรื่องของภาพแบบนี้ ภาพที่มีการปรับตัวลดลงกันมาก่อนนะครับคือวิ่งวิ่งอยู่แล้วลงมาแล้วเป็นแท่งแดงแดงคือลงเนาะเข้าใจด้วยcommon sense เลยนะว่าแดงคือลงเพราะว่า คือเราราคาเปิดมันราคาปิดเนี่ยมันต่ำกว่าราคาเปิดแปลว่ามันลงมานะครับเป็นแบบนี้ก่อนเสร็จแล้วมีคนไล่ราคาครับ เฮ้ยดูดีดูดีคนส่วนใหญ่เห็นอย่างนี้นึกว่าเกิดอะไรนึกว่าเกิดจุดกลับตัวถูกไหมคิดว่านะครับนี่คือคิดว่ากลับตัว คนส่วนใหญ่คิดว่ากลับตัวนะครับแต่มันมักจะจบด้วยแท่งแบบนี้นะครับ มันมักจะจบด้วยแท่งแบบนี้คือเปลี่ยนเป็นทิศทางขาลงนะครับในความเป็นจริงมันมักจะลงเหมือนกันนะครับแท่งแบบนี้ต้องระวังเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตรงนี้ได้ก็คือว่าเฮ้ยแท่งแบบนี้มันเป็น pattern ที่ผมบอกว่าบางครั้งมันก็ไม่ได้เกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังครับว่าเราอย่าไปฝืนจำ pattern มากนักมันอาจจะผิดพลาดได้นะครับอีกภาพหนึ่งที่อาจจะเจอบ่อยนิดหนึ่งก็คือแท่งอย่างนี้นะครับเขียวก่อนนะครับขึ้นไปสุดท้ายไปเกิดภาพนี้ครับอาจจะเป็น doji นะครับไม่ว่าจะ doji เขียวหรือแดงอ่ะมันแล้วแต่เจ้าเนาะสัก doji หนึ่งอ่ะนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นอันเดียวเนาะเสร็จแล้วภาพต่อไปอ่ะสิ่งที่มันจะเกิดมันมักจะเป็นแบบนี้นะครับเรามักจะเรียกมันว่าเป็น tower นะครับ tower คือเรียกว่าขึ้นไปปุ๊บนะครับเราก็สร้างเนี่ยมันเหมือนตึกไหมเนี่ยนะครับเหมือนตึก เรามักจะเรียกมันว่า tower นะครับในลักษณะที่มันจะเป็นมันก็อาจจะเป็นแบบนี้ขึ้นไป บวก แล้วลงนะครับคือไปเป็น doji ข้างบนเพราะฉะนั้นที่ผมบอกให้จำตรงนี้นะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันคือ doji ใช่ป่ะ นะ doji นะครับมันมักจะทำให้เกิดการเปลี่ยนทิศทางได้สูงนะครับเรียกว่ามีโอกาสแต่ไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดขึ้นเสมอไปนะครับก็มีโอกาสค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยในลักษณะแบบนี้นะครับที่เป็นลักษณะเบื้องต้นเนาะแล้วก็จะมีอีกอันนึงที่เราอาจจะเห็นกันได้บ่อยนะครับก็คือในลักษณะนี้ลักษณะที่เราเรียกว่ามันเป็นพินเนาะลักษณะมันจะประมาณนี้ อันนี้ขอให้มันเขียนใหญ่นิดนึงเนาะเพราะว่าอยากให้ดูลักษณะเป็นอย่างนี้ครับคือไม่มีโลนะครับราคาปิดคือโล เห็นไหมเพราะว่าภาพคืออะไรภาพคือราคาเปิดอยู่ตรงนี้นี่คือเปิดนะครับแล้วปิด แต่ปิดเท่ากับโลครับ ปิดเท่ากับ low แต่ high อยู่ข้างบนถูกไหมเราไม่สนใจ high เราสนใจว่าปิดเท่ากับ low ภาพนี้ส่วนใหญ่นะครับมักจะเป็นการ confirm ขาลงชัดเจนนะครับเป็นไปได้เนาะแล้วก็ pattern อื่นๆไม่ค่อย ส่วนตัวนะผมไม่ค่อยได้จำเท่าไหร่เนาะก็จะจำได้อยู่ประมาณนี้นะครับส่วนขาลงไปหมดแล้วขาขึ้นบ้างนะครับขาขึ้นมันจะกลับกับไอ้ภาพพวกนี้ครับ ภาพพวกนี้ที่พูดมาจริงๆมันกลับกันเนาะแต่เขียนให้ดูได้นะครับภาพก็คือว่าขึ้นมาครับ แท่งนี้ขึ้นมาแล้วสวยงามนะครับเฮ้ยมีคนไม่เห็นด้วยพยายามกดราคาลง นะครับคนบอกว่าเฮ้ยมันขึ้นสูงเกินไปขอกดราคาลงนะครับมันมักจะจบด้วยแท่งที่กลับไปที่เดิมครับ นี่เป็นแนวโน้มขาขึ้นแบบนี้นะครับคนคิดว่าแบบว่าทยอยทำกำไรแหละนะครับในลักษณะนี้คือหมายความว่ายังไงหมายความว่าเฮ้ยราคาขึ้นมาสูงมากเลยมันอาจจะเป็นไฮใหม่นะครับซึ่งถ้าเราไปดูกันแนวรับแนวต้านถ้าตรงนี้เป็นแนวต้าน นะครับแนวต้านขึ้นไปถึงตรงนั้นน่ะมันต้องมีคนทยอยขายทำกำไรนะครับเขาต้องพยายามทำกำไรพอทำกำไรเสร็จราคามันจะปรับตัวลดลงนะครับแต่มาถึงจุดหนึ่งผมไม่รู้จุดไหนแหละจุดนั้นแหละคือจุดที่ยากที่สุดนะครับว่าจุดไหนมักจะยืนยันด้วยจุดที่เป็นโลเดิมของแท่งซ้ายนะครับตรงนี้เนาะ โลตรงนี้เนาะ แล้วมันมักจะเกิดการกลับตัวนะครับใช้คำว่ามักจะเกิดแปลว่าไม่ได้เกิดทุกครั้งนะครับโอเค pattern ถัดไปนะครับ pattern ถัดไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นในลักษณะที่เป็น มีเรียกว่ามี doji อีกเหมือนกันที่ผมพอจำได้เนาะมีแดงมานะครับแล้วเกิด doji ประมาณนี้นะครับเกิด doji ประมาณนี้นะครับมันมักจะจบด้วยการกลับเป็น tower คว่ำนะครับเพราะว่าลักษณะนี้ก็คือมี doji เกิดขึ้นตรงกลาง ลักษณะก็คือเป็นอย่างนี้วิ่งมานะครับแล้วมันมักจะขึ้นเนาะก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับแล้วก็มีอีกจริงๆมันมีหลายอันนะเนาะ pin แบบเมื่อกี้ก็เป็นได้นะครับ pin ก็เป็นแบบนี้ pin นะครับแล้วก็มีหางลงมาแปลว่าราคาตรงนี้ อันนี้คือเปิดใช่ป่ะ open อันนี้คือ close นะครับ แปลว่าราคา close เท่ากับ high นะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่มีการปรับตัวขาขึ้นได้นะครับ หรือว่าจะเป็นพวก bottom ก็ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแดงจะเป็นเขียวก็ได้นะครับ จะเป็นแดงจะเป็นเขียวจะเป็นแดงอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่เมื่อถ้าเกิดมันเกิดแบบนี้ เส้นตรงนี้นะครับ เป็นการบ่งบอกว่ามันมีแดงจะมีเขียวแล้วแต่เลยนะครับ ตรงนี้ก็ตามแต่ว่ามันเกิดสิ่งที่เรียกว่าพินคว่ำตัวนี้นะครับ เกิดอยู่ตรงนี้ นี่ พินคว่ำแบบนี้นะครับ พินตัวนี้แหละ พินตัวซ้ายมือเนี่ยแหละตัวนี้นะครับ มาเกิดแบบนี้นะครับ แล้วซ้ายขวาเนี่ยมีฐานเท่ากันนะครับ ฐานเท่ากันคือตรงนี้ ตัวนี้ฐานนี้ฐานนี้นะครับ มีลักษณะเท่ากันมักจะเกิดการกลับตัวเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดใครมานั่งจำภาพพวกนี้นะครับ ไม่ได้เทรดพอดีนะครับ ภาพมันค่อนข้างเยอะเนาะแต่ให้รู้จักแบบคร่าวๆนะครับ ทีนี้มันก็จะมี ในเรื่องของ อีกมากมายนะครับ มันจะมีชื่อด้วยนะ Evening Star นะครับ Evening Doji Star Bearish Kicking Pattern อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือเยอะไปหมดนะครับ พูดจริงๆว่ามันเยอะไปหมด แต่ส่วนใหญ่สุดท้ายแล้วผมจะกลับมาแค่ 2 เรื่องครับ 1. ผมจะดูประมาณสัก 3 แท่งนะครับ 2 แท่งแรกเป็นยังไง ลักษณะที่เป็นไปได้คือแดงแดงนะครับ ถ้าแท่งถัดไป ภาพนี้มันไม่ควรเกิดนะ เพราะว่าอะไร นะครับ เพราะว่าอะไร เอาใหม่เมื่อกี้เอาใหม่ แดงอยู่ตรงนี้หมายความว่า อันนี้คือ open อันนี้คือ close ใช่ไหม มันก็อาจจะขึ้นไปเด้งไปปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ คือไป open สูงขึ้นแล้วปิด close นะครับ สิ่งที่ตามมาคือแท่งนี้ครับ แท่งที่ 3 ผมมักจะดูว่าถ้ามันเขียว เขียวที่ใหญ่กว่าแท่งนี้ วนกลับไปเช็คครับ ความใหญ่เทียบกันนี่ ใหญ่กว่าไหม อันนี้เรียกใหญ่กว่านะ ใหญ่กว่า ถ้าเมื่อไหร่เขียวใหญ่กว่า มันมักจะเปลี่ยน นะครับ เปลี่ยนไปเป็นเขียว เพราะว่ามันมีพลังที่มากกว่าซ้ายมือนะครับ ตรงนี้ผมมักจะยืนยันว่า เฮ้ย มีโอกาสขึ้นนะครับ กลับกัน ถ้ามันเขียว เขียว เขียวมา แต่อยู่ดีๆแดงลงมาขนาดนี้ ใหญ่กว่าไหม ใหญ่กว่าสิครับ นี่ วาดเส้นปะมาก็รู้แล้ว ใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเปลี่ยนมาเป็นทิศทางขาลงมีสูงนะครับ ผมมักยืนยันด้วยประมาณสัก 3-4 แท่งแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูบนกราฟจริงๆแล้วกันนะครับ ว่ากราฟจริงๆเนี่ยเห็นแบบนี้ไหมแล้วลักษณะที่ผมพูดถึงเนี่ยมันพอมีให้เห็นบ้างหรือเปล่านะครับ ก็อย่างที่บอกครับมันไม่อาจจะไม่ได้ทุกครั้งเนาะที่มันจะเกิดขึ้น pattern แบบนี้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับบนเว็บเนาะก็ใช้ Tradingview เหมือนเดิมนะครับนี่ Tradingview นะครับภาพที่หาก่อนนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นทุกครั้งเนาะอย่างที่บอกครับอย่าไปจำอะไรมันมากนักเนาะอย่าไปจำอะไรมันมากนัก อันนี้เป็น1 pattern ที่ผมบอกนะครับ แต่ว่ามันเกิดจากการเปิด gap ด้วยนะครับ สิ่งที่เราเห็นคือเมื่อกี้ผมบอกว่าถ้าเรา confirm 3แท่งแล้วเขียวใหญ่กว่าแดงถูกป่ะมันมักจะเป็นไง แดงแดงเขียวโอ้ยเขียวเนี่ยใหญ่กว่านี้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้มันมักจะเป็นโอกาสที่เป็นขาขึ้น นะครับ ไม่เสมอไปแต่มีโอกาสใช้คำนี้แล้วกันนะครับ ดูต่อนะครับ เขียวเขียวแดงเฮ้ยแต่ก็ไม่ได้แบบว่าใหญ่กว่านะครับ ไม่ได้ใหญ่กว่า ก็อาจจะไม่ได้เข้า pattern ที่เราพูดถึงนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ พอไปจำ pattern มากๆบางทีเราไม่ได้เทรดเลยด้วยซ้ำนะครับ มี doji เกิดขึ้นแบบนี้นะครับ เนี่ย doji อันนี้เป็น doji ที่เปลี่ยนทิศทางนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับมันส่วนตัวนะ ผมไม่ได้เป็นคนเชี่ยวชาญด้านcandlestick หรือว่าตัวแท่งเทียนมากนักนะครับ ผมก็จะใช้ EMA เป็นหลักเนาะมันดูง่ายกว่าด้วยซ้ำนะครับ ก็เดี๋ยวมี pattern ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งที่ผมอยากให้ดูเรียกว่า tower นะครับ เดี๋ยวหาก่อน เพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นทุกครั้งนะครับ tower เนี่ยลักษณะนี้คือเรียก tower นะครับ คือแดงลงมาแล้วก็มีมาซอยเล็กๆนะครับ เมื่อไหร่ที่มันเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ คือเขียวขึ้นไปได้ จริง ๆ มันต้องเปลี่ยนทิศทาง แต่ภาพรวมของเซตเป็นไง <laughs> เดี๋ยวน้องขาลงตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรคือสิ่งสำคัญก่อนมาดูแท่งเทียนเทรนด์นะครับเทรนด์หรือว่าแนวโน้มสำคัญกว่า เพราะถ้าเกิดเราเห็นภาพรวมมันเป็นแนวโน้มขาลงแบบนี้ เหนื่อยไหม เหนื่อยครับ มันลุ้นเยอะลุ้นเยอะว่าจะเข้าแล้วมันจะดอยตอนไหนนะครับ เพราะนั้นเนี่ยอาจจะไม่เหมาะเนาะเอาหุ้นที่เป็นขาขึ้นแล้วกันนะครับ หุ้นขาขึ้นตอนนี้ก็อ่ะ นะครับเทสลา นะครับเทสลา ขาขึ้นไหม <laughs> ใครบอกไม่ขึ้น นะครับครับ ภาพรวมขาขึ้นดู time frame มัน โอ้โห ขึ้นไหมนะขึ้นนะครับ ขึ้นแน่นอนนะครับ ลองมาดู time frame ย่อยๆ เช่น รายชั่วโมงกันบ้างนะครับ นี่เมื่อกี้ pin ที่ผมบอกจำได้ไหมภาพ pin นะครับ pin เกิดแนวโน้มอย่างนี้เกิดขึ้นอะไรกลายเกิดขึ้นกลับตัวนะครับ เปลี่ยนทิศทางเป็นขาลงนะครับ ก็มักจะเกิดแบบนี้เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในลักษณะที่เป็นแบบเขียวใหญ่แบบนี้นะครับ แท่งลงมาปุ๊บถัดไปจะเป็นแนวโน้มขาขึ้น ถ้าแดงกลับมาแล้วมันเป็นทิศทางแบบว่านับไป 3 แท่งแล้วมันดูใหญ่มากๆเนี่ย โอกาสที่มันจะเปลี่ยนทิศทางเยอะ เนี่ย อันนี้ชัดเจนไหม1 2 3 3 แท่งเขียวนี้ใหญ่กว่านี้มันมักจะเปลี่ยนทิศทางนะครับ ก็ผมดูประมาณนี้เนาะคือมันไม่ได้เป๊ะนะครับ แล้วก็ส่วนตัวก็ไม่อย่างที่ตามที่เรียนทุกคนนะครับว่าไม่ได้มีความ special ด้านการดูแท่งเทียนเลย บางคนเขาดูแท่งเทียนแล้วเขารู้เลยนะว่าอันนี้มันจะเป็นแบบ shooting star อันนี้จะเป็นแบบ จุดพลุอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมดูแล้วก็งงๆหน่อยบางทีว่าเฮ้ยคืออะไรนะครับ ก็ ลองไป ศึกษาเพิ่มเติมนะครับผมเน้นย้ำอย่างนี้ว่าให้แนวคิดอย่างนี้ดีกว่านะครับว่าการที่เรามาใช้ตัวแท่งเทียนมาเป็น indicator เลยเนี่ยไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับคือไปใช้ indicator ที่เป็น indicator จริงๆดีกว่าเช่น EMA นะครับ MACD RSI นะครับหรือว่าจะเป็นตัวอื่นก็ตามแล้วแต่ที่ถนัดนะครับตัวนั้นเนี่ยสำหรับผมเองนะผมว่าให้ win rate หรือโอกาสชนะเนี่ยสูงกว่าด้วยซ้ำนะครับการดู pattern แท่งเทียนมันเหมาะสำหรับบางคนที่เขาเชี่ยวชาญและศึกษามาอย่างดีเนาะแต่สำหรับผมเองผมถ้าเกิด เทรดด้วยการใช้แท่งเทียนนะผมมักจะเสียมากกว่าได้นะครับคือแล้วแต่คนเนาะคือผมมองว่าการดูแท่งเทียนให้เรารู้จักว่าเขียวเพราะอะไรแดงเพราะอะไรเนี่ยแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจมากขึ้นว่าเอ้ยก็นี่ไงเพราะเขียวเพราะว่ามันมีแรงซื้อดันขึ้นไปนะครับสุดท้ายมันต้องวนกลับไปเรื่องของ trend line ดูแนวรับแนวต้านถ้าเราเห็นแท่งเขียวดัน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 ขึ้นไปเจอ trend line แล้วอ่ะไม่ว่าจะ pattern ไหนของตัวแท่งเทียนอ่ะเราก็มักจะเดาได้ว่ามันต้องปรับตัวขาลงเพราะมีคนต้องทำกำไรจริงไหมกลับไปที่ principle กลับไปที่ทฤษฎีนะครับว่าพอนี่คือขอบที่ทุกคนแบบว่าบอกว่าหุ้ยนี่คือขอบอันตรายแล้วมันคือแนวต้านคือมันไปมากกว่านี้มันต้องชนะให้ได้เพราะมีคนถือไว้เยอะนะครับพอคนถือไว้เยอะแล้วราคาต่ำกว่าหมายความว่าไงหมายความว่าเขาดอยอยู่ไงคนนี้มันดอยอยู่เขาก็ไล่ราคากันขึ้นไปพอถึงจุดนี้คนอยู่บนดอยอยากลงดอยไหม ถ้าติดกันมา3ปีก็ไม่เอาละทิ้งละเขาจะเทขายพอเทขายแปลว่าหุ้นที่ขึ้นไปปุ๊บชนแนวต้านโอ้ยคนตรงนี้อยู่บนดอยอ่ะรอมารับเลยเหมือนแบบว่าประสบภัยอยู่บนภูเขาอ่ะก็จะลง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 กันมาพอลงมาถึงจุดหนึ่งซึ่งเป็นแนวรับสำคัญก็คือว่าไอ้คนรถที่จะขึ้นไปอ่ะขึ้นดอยอ่ะขาที่ขึ้นรถแดงขึ้นดอยอ่ะเขาก็อยู่ข้างล่างกันไงเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันลงมาถูก เขาก็จะซื้ออีกมันก็จะขึ้นไปเนี่ยง่ายกว่าอีกนะครับเรามองด้วยความเป็นจริงเรามองตามทฤษฎีว่าเฮ้ยเมื่อมันชนแนวต้านมันมักจะเปลี่ยนทิศทางเป็นลงมาก่อนลงมาย่อเสร็จย่อถึงไหนอาจจะแนวรับเก่าแนวรับใหม่แล้วเด้งกลับถ้าในเทรนใหญ่ยังเป็นขาขึ้นแต่ถ้าเกิดเทรนใหญ่เป็นขาลงอ่ะเด้งขึ้นไปเพื่อลงต่อนะครับเด้งขึ้นไปเพื่อลงต่อก็คือเด้งขึ้นไปจนแนวต้านชนแนวต้านปุ๊บลงต่อลงต่อแล้ว confirm ตรงไหนแนวรับถ้าหลุดแนวรับก็ลงต่อไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าอย่างนั้นสำคัญกว่าการดู pattern แท่งเทียนอาจจะไม่ได้สำคัญเท่ากับการดู trend line ดูแนวรับแนวต้านเป็นนะครับก็มีคลิปสอนไปแล้วแต่เดี๋ยวจะอนาคตจะทำเพิ่มให้นะครับในเรื่องของแนวรับแนวต้านก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับก็วันนี้ประมาณนี้นะครับในเรื่องของแท่งเทียนหวังว่าจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นประโยชน์หรือเปล่านะเพราะว่าผมเองไม่ได้เชี่ยวชาญเนาะแต่ว่าพอเพื่อนๆขอมาก็เลยอยากทำให้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดๆไปนะครับก็มีความรู้มาให้ฟังตลอดนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับก็ใครอยากจะดูอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างแล้วกันนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนอะตอมไดอารี่การเงินสวัสดีครับ